โตดต่ง ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เหยียบกล้าเหยียบหยัง มึงบ่ฮู้จักเรื่องบ่ฮู้จักราวเนาะ มานี่ มึงอย่ามาย่างหันดากให้เด้อย่างดีๆ มันสิแทงนี่น่ะนะ แทงมันนี่ก็ยาก ไปหาหมออีก แปดชีวิตอยู่ในท้องมึงรับผิดชอบบ่ได้เด้ นั่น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  มึงจะไปหาเข้าลงกาเพิ่นไปโตดต่งมันสิดา ขึ้นมาไอ้โตด อย่าไปเหยียบกล้าเพิ่นโตดต่ง ลูกขึ้นมาลูก โตดต่งขึ้นมา เสย นี่แหละเนาะ ว่าเสยหมาตดพี่น้องเอ้ย
เค้กบักกอก
กูบอกมึงหลายเทื่อแล้วมันบ่ กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว เวลาลงมาจังเสีย มาไฮ่มานา มันบ่ไปเหยียบเข้าเหยียบกล้าเพิ่น มึงเข้าใจบ่โตดต่ง มึงไปเหยียบเข้าเหยียบกล้าเพิ่น เพิ่นสิมาปรับเงินกูก็ยาก เพิ่นมาปรับเงินกูก็ยาก มึงเข้าใจบ่ เฮ้ย กูสิเอาจักมึงจักบาทเด้ ให้กูสูน ถ้ามานาต่อไปมึงไปลงเข้าเพิ่น มึงไปลงเข้าเพิ่นนี่ กูสิสูน กูสิบ่ให้มึงมานำอีก จะบอกบ่โตด เข้าใจบ่โตดต่ง
แม่ก็เสือขาด ขาดแม่ก็ได้
ฮู้บ่ อีโตดต่งพี่น้อง อีโตดต่งมันเป็นหมาหลงมาที่พี่น้องจ้าน้อยๆ ก็เลยพากันเลี้ยงไว้ โจด <laughs> มึงเข้าใจบ่โตดต่ง โตดต่ง มึงฮู้บ่ว่าโควิดซุมื้อนี้หลาย กูเห็นคิดนำมึงหลาย กูคิดนำมึงซุมื้อ กินข้าวก็บ่ได้ นอนกูก็บ่หลับ กูเห็นย่านมึงติดโควิด มึงไปไสอีแต่แต่ เวลากูจ่มมึงสิย่างหนีติ มึงมาฟัง ทั้งแม่ทั้งลูก กูเห็นย่านซุมะติดโควิด มึงสิไปดูดหยังเขา นมอยู่นี่ อันนี้มันเป็นนม อันนี้มันแนวอื่น อันนี้มันอีพี เข้าใจบ่ มึงนม มึงดูดอยู่นี่ ติตี มึงสิไปไสอีก เวลากูจ่มแน่น่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก แล้วบ่ฟังกูจ่ม กูจ่มกูเป็นห่วงสู กูจะมาโกก มึงจะมาจักบาท อย่าไปหาล่อหาอะไรหาผู้ชาย เข้าใจบ่ โตดต่ง มันสิติดโควิด มึงเข้าใจบ่โตดต่ง มึงเข้าใจบ่ มึงเข้าใจบ่เนี่ย มึงซึ้งบ่ กูบอกอะ กูยังเป็นห่วงมึง นอนก็บ่หลับ กินข้าวก็บ่ลง เข้าใจบ่โตด เอามาจับมือ เออ โอเค มึงอย่าไปไสนะ ฉันสัญญาแล้วโตดต่งนะ
What? What the fuck?